ผ่าสเตอร์ครึ่งหนึ่ง
เจ้าสิเฮ็ดหยังบัดนี้
เชื่อม เชื่อมแกนแบบ ถ้าเอาปุ๊บเอาปุ๊บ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 นี่นะ
เออ
สร้างแกนมาปุ๊บสเตอร์ ผ่าสองอันบ่ล่ะ
เออ เอะเพิ่นไอเดียเพิ่น
เฮ็ดขันน็อตเข้าคือแบบนี้นะ
สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดแนวถอดอันนี้ เจิดจรัส
เบิ่งแต่ข้าง
คือว่าล่ะช่างรุ่นปรมาจารย์เนาะ อันนี้อั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเอาไปทอดไข่ต่อบ่นี่กระทะนี่
ซื้อก็บ่ล่ะ
<laughs> โอ้ย ห่าขวบมึงเอ้ย อันถอดถ้วยคลัตช์อยู่นี่บ่แม่นสามชั่วโมงแล้วบ่แต่งมงมซาวๆอยู่นี่
มง
นี่ล่ะที่มาของช่างศูนย์ครับ
ว้าว
ช่างศูนย์เดะนี่ เริ่มสิศูนย์แล้วเดะบัดทีนี้
มือ
<laughs> นั่นแม่นบ่ ให้ผมพิจารณาเบิ่งคักกันน่ะ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ นี่ ช่วยกันเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง มันเป็นจั่งใดคือคักคือแหน่แท้ ขอให้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกอย่างจะดีเอง สาธุ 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 มันยังสิออกบ่ มันบ่แม่นเดะนี่ มันสิมาพุทธ พุทธพระธรรมพระสงฆ์อะน็อตสิคายออกมาเองมันบ่แม่นดอก เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ผมว่ามื้ออื่นก็ออกอ้าย ใจเย็นเย็น เดี๋ยวผมนั่งเชื่อมจิตเบิ่งทางในเบิ่งให้ ออกอยู่ออกอยู่เพิ่นว่าออกอยู่มื้ออื่นนั่นล่ะ อย่าไปคิดมากคิดหลาย โอ้ย
ได้ก่อนเที่ยง
อ๋อ ลูกค้าอยากได้ใช้ก่อนเที่ยงว่าติ โอ้ย เจ้าก็เว้าคือหนังการ์ตูนเนาะ บ่แม่นโดราเอมอนเนาะ มันสิก่อนเที่ยงได้แบบนี้ มันถอดบ่ได้ถอดบ่ออก ถอดมันไหม้ติดหมดเนาะ ข้อตัวนี้มันไหม้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ อยู่ทางในมือผมชี้นี่ มันไหม้ มันไหม้ติดหมด มันโยกได้ออกได้เข้าออกได้แต่นี่ ตัวชามคลัตช์เสื้อคลัตช์ตัวนี้ แต่ถ้วยคลัตช์แรงเหวี่ยงนี่หรือถ้วยไอติมบ้านผมนี่ นี่บ้านผมเอิ้นแบบบ้านบ้านหรือช่างแบบบ้านบ้านเขาเอิ้นว่าถ้วยไอติมนะครับ ถ้วยคลัตช์แรงเหวี่ยง มันมันถอดบ่ได้เรื่องของเรื่องอะนะ แต่คันผู้ใดเฮ็ดซุมเพิ่นซ่อมรถรุ่นปรมาจารย์เห็นคลิปผมอยู่นี่ โอ้ ประสาส่ำนี้ นี่ เอามือจับ ไอซื่อซื่อก็ออก พู้นแหล้วเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเห็นคลิป แม่นบ่อ้าย โอ้ ประสาถ้วยอันนี้นี่ส่ำเวฟร้อยสิบไอนี่ เอามือจับ นั่งไอซื่อซื่อก็ออกแล้วนี่ ว่ากันไป ทางใดหมู่เจ้าว่ามันดี มาไอใส่ซะตั่ว คันคันนี้มันสิออกซะแล้ว แต่บักค้อนปอนด์ดึกก็ยังบ่เคลื่อนที่เนาะ เอาเอาเอา ถ่ายผลงานให้ชมนำซื่อซื่อดอกครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ